โลกสดุดีพระปรีชาชาญ
คือดวงเดือนแต่ฟ้ามาสู่ภพ เคียงบรรจบจอมนรินทร์ปิ่นสยาม คู่พระบาททะญาติใดไทยญาติตาม คงพระนามสิริกิติ์ผู้เกริกไกร ทรงเป็นแม่ทศราชชาติผองข้า ทรงเป็นฟ้าเรืองสีทองสว่างไสว ทรงเป็นแสงส่องทางนำค้ำใจไทย เป็นหลักชัยเฉลิมพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
คือดวงเดือนแต่ฟ้ามาสู่ภพ เคียงบรรจบจอมนรินทร์ปิ่นสยาม คู่พระบาททะญาติใดไทยญาติตาม คงพระนามสิริกิติ์ผู้เกริกไกร ทรงเป็นแม่ทศราชชาติของข้า ทรงเป็นฟ้าเรืองสีทองสว่างไสว ทรงเป็นแสงส่องทางนำ ริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับครับแต่ท่าน เอางี้ไหมครับถ้าผมให้ท่านอ่านอันนี้รอบ